สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องคูปองนะครับ คูปองก็คือโค้ดส่วนลดนะครับที่มอบให้กับลูกค้าเป็นการเฉพาะตัวลูกค้ารายนั้นนะครับ คนที่มีโค้ดเนี่ย ให้นำโค้ดมาใช้เพื่อจูงใจให้กลับมาซื้อสินค้าและบริการนะครับ โดยแคชเชียร์จะกรอกโค้ดคูปองนะครับ ลูกค้าจะได้ส่วนลด เป็นจำนวนหรือลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามที่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ จะเป็นลดเป็น fix จำนวนเงินก็ได้ หรือจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ โดยรหัสคูปองนะครับ อาจจะใช้ลดได้หลายครั้งนะครับ หรือจะจำกัดจำนวนครั้ง หรือว่า จะใช้ให้ได้ไม่จำกัดครั้ง หรือจะจำกัดจำนวนครั้งก็ได้นะครับ ตามแต่ผู้ที่สร้างคูปองนั้นกำหนดนะครับ โดยเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนการสร้างคูปองเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ gift คูปองตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างได้เลยว่า ส่วนลดนะครับ 20 บาท ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ จำนวนครั้งที่ใช้ผมบอกว่าตรงนี้ 2 ครั้งนี่ให้เป็น 2 นะครับ ส่วน Product นะครับ เลือกคูปองตรงนี้นะครับ ผมจะเนื่องจากว่าผมลด 20 บาทนะครับ เป็น fix จำนวนเนาะผมก็เลือกตรงนี้เป็น fix แล้วก็ใช้โปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่ วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 1 ถึง 30 มีนาคมนะครับ คูปอง amount ก็คือ 20 นะครับ ส่วนลด 20 บาท 20 กรอกตรงนี้ ใช้ได้ 2 ครั้งกรอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Allow specific customer คือเราจะตั้งว่า ให้ลูกค้าเนี่ยคนไหนใช้คูปองคนอื่นใช้ไม่ได้ อย่างนี้ก็ตั้งได้แต่ผมไม่ตั้งนะครับ ตรงนี้ จะเป็นเรื่องของว่าเนื่องจากว่า ส่วนลด 20 บาทใช้ 2 ครั้ง ตรงนี้ maximum amount ก็จะเป็น 40 นะครับ แค่นี้เองครับ นี่คือการสร้างคูปองเป็นตัวอย่างแล้วนะ ตัวอย่าง นะครับ จากนั้นเราไป ดูการใช้คูปองกันนะครับ ทีนี้ ขออภัยเรามาดูตรงนี้ก่อน เนื่องจากว่าผมสร้างคูปองไว้แล้วเนาะ ผมก็ต้องทำการปริ้น นะครับ คูปองที่ได้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขนี้นะครับ ผมจะ Copy ไปไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้นี่คือเลขคูปองที่ลูกค้าจะเอามาใช้นะครับ ผมจะปิดไปก่อน เวลาลูกค้ามาใช้นะครับ เลือกลูกค้าเลย ตั้งค่านะครับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าจะซื้อของนะครับเป็นน้ำ50 บาทนะครับ2ขวดเนาะ แล้วผมจะใช้คูปองส่วนลด คูปองกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือกคูปอง แล้วผมจะก๊อปเลขของคูปองนี้มาใส่นะครับ เราจะเห็นว่า สินค้า50 บาทนะครับลด20 บาทเหลือ30 บาทนะครับ ผมจ่ายเงิน30 บาท เรียบร้อยครับ นี่ก็คือการปิดบิลจากนั้นเนี่ยผมจะ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาซื้อโค้ก25นะครับ โค้ก25 บาทแล้วก็ใช้คูปองเหมือนเดิม นะครับ Copy วางครับ แล้วผมก็25ลบลดส่วนลด20นะครับก็จะจ่ายแค่5 บาท นะครับนี่คือคูปอง จากนั้นผมจะ ซื้ออาหารแมวนะครับ อาหารแมว15 บาทแล้วผมอยากจะใช้คูปองส่วนลดเดิมได้ไหม นะครับ จากนั้นผมก็กดคูปอง select คูปอง มันไม่ได้นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่ามันบอกว่าเราบอกว่า20 บาทใช้ได้2ครั้งอันนี้ผมมาใช้ครั้งที่3มันบอกว่าเกินและไม่ได้ นะครับมันอยู่ที่การตั้งค่าบอกว่า20 บาทใช้ได้2ครั้งนั่นก็คือ20 บาทใช้ได้2ครั้งนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างการใช้คูปองนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบประวัตินะครับการใช้คูปอง ก็คือ อย่างคูปองตัวนี้ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มีการมาใช้ในบิลไหนใช้วันที่เท่าไหร่นะครับโดยใครนะฮะอันนี้ก็คือ ส่วนลด20 บาทใช้ได้2ครั้งนี่เราก็จะเห็นประวัติของมันด้วยนะครับ